สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องคนรักเห็ดนะครับ วันนี้ ทางช่องครับจะมาให้ความรู้นะครับ เกี่ยวกับการเลือกใช้วัสดุเพาะนะครับ เป็นประเภทฟางข้าวนะครับ ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับ มือใหม่หลายหลายคนหรือว่ามือเก่านะครับ ควรเลือกฟางให้ดีนะครับ ถ้าเป็นฟางเก่านะครับ แนะนำ ฟางเก่านะครับ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วจับดูนะครับ ถ้าเราขยี้ดูอย่างนี้ครับฟางมันจะเปื่อยผุไว้นี่คือฟางเก่า อ่าแล้วก็ เราแหวกดูด้านในนะครับ นี่ครับ ก็จะมีพวกเชื้อราเกิดขึ้นอันนี้เป็นฟางที่ผ่านการเปียกฝนมาแล้วนะครับ เนี่ยแล้วก็จะมีข้าวขึ้นด้วย แบบนี้อย่าใช้นะครับเพราะว่ามันจะมีเกิดปัญหาคือวัชพืชเห็ดแบบนี้เกิดขึ้นนะครับ เต็มเลยครับ ส่วนฟางใหม่ก็ให้ดูนะครับก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับฟางจะจับตัวเป็นก้อนอยู่ครับ ฉีกดูไม่เปื่อยนะครับแล้วแหวกดูนะครับมันก็จะไม่มีเชื้อรา ขาวๆเกิดขึ้น นะครับอันนี้คือใช้งานได้ นะครับอันนี้ก็สิ่งสำคัญนะครับในการเลือกใช้วัสดุเพาะนะครับ ถ้าเราเลือกใช้วัสดุเพาะที่ดีอย่างเช่นฟางใหม่นะครับ ฟางไม่เปื่อยไม่เน่าแบบนี้นะครับ เห็ดจะออกดอกดีนะครับวัชพืชเห็ดไม่เกิดแล้วก็เก็บดอกให้นานขึ้นนะครับ ส่วนฟางเก่าประเภทนี้ที่ผ่านการเปียกฝนมาแล้วนะครับ สามารถเอาไปใช้ได้ในกรณีคือคุมหลังแปลงนะครับแต่ไม่แนะนำให้ไปทำเป็นวัสดุเพาะเพื่อเพาะเห็ดฟางนะครับอันนี้ก็จะเป็น ความรู้นะครับเกร็ดความรู้เล็กน้อยนะครับที่ทางช่องนำมาเสนอนะครับกับการเลือกใช้ ฟางข้าวนะครับเพื่อนๆไปลอง ปรับใช้ดูนะครับ วันนี้ขอขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับสวัสดีครับ